สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวกึ่มเสนางอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้มีเมนูส้มปลานะครับ Orange Fish เพิ่นว่า ส้มปลาสร้อยแซ่บๆ นะครับ นำกันเด้อ ตัวงามๆ เด้อนะครับ บ่าวกึ่มล้างทำความสะอาดแล้วก็ตวงใส่ถ้วย ตวงนะครับ เมื่อกี้ก็นับได้ห้าถ้วย เฮาก็สิเอาผองเกลือใส่ก้นถ้วยห้าเทื่อคือกันนะครับ สูตรของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณนะครับ แต่ดั้งเดิมนะครับ บ่าวกึ่มก็จำเพิ่นมานะครับ ปลาห้า เกลือห้านะครับ ล้างแช่น้ำเข้ามาเรียบร้อยนะครับ โตแข็งจัดๆ เลย ตวงได้ที่เฮาก็สิมาเนียงนะครับ เนียง หรือว่าคั้น คั้นให้เข้ากันกับเกลือกับปลานะครับ เนียงให้ทั่วนะครับ ตัวนี้ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ถ้าบ่ทั่วมันสิโอนะครับ เนียงดีๆ แล้วก็ อ้าว ขั้นตอนต่อไปก็กระเทียมนะครับ กระเทียมเฮาปอกแล้วก็เฮาก็ตำ ตำละเอียดพอสมควรนะครับ สูตรบ่าวกึ่มก็สิเป็นข้าวนะครับ ข้าวนึ่ง หรือจะเป็นข้าวหุงก็ได้นะครับ กะพอประมาณ บ่น้อยบ่หลายเกินไปสำหรับสูตรบ่าวกึ่มนะครับ นี่ ขั้นตอนนี้กะสำคัญ ต้องใช้เวลา ใช้ความใจเย็นจักหน่อยนะครับ ต้องเนียง ต้องคั้น ต้องโคเล่ ต้องให้เข้ากัน เน้นๆ ให้เข้ากันนะครับ นี่ เพราะว่าถ้าจุดใดส่วนใดของปลา ถ้ามันบ่ถืกเกลือหรือบ่ถืกข้าวหอมกระเทียม หอมบ่มี ถ้าบ่ถืกกระเทียมนี่ มันก็สิพาหมู่โอไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราก็ต้องใจเย็นๆ ค่อยเน้นๆ ทีละโตแฮ่งดีนะครับ เรามีเวลาเราก็ค่อยบีบ ค่อยคั้น ค่อยทีละตัวนะครับ เพื่อให้มันทั่ว ให้มันเข้ากันมากที่สุดนะครับ เพื่อบ่ให้มันโอ พาหมู่โอได้ คันได้โอตัวหนึ่งแล้ว บ่าวกึ่มก็เฮ็ดมางวดก่อนก็โออยู่ เกลือบ่พอ รอบนี้ก็เลยเน้นเกลือแหน่จักหน่อยนะครับ กระเทียมก็เน้น หวังว่าคือสิบ่โอนะครับ รอบแน่นอน นี่ ได้ที่แล้วก็เก็บใส่กระปุก ใส่ตลับที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ กะจ่ง บ่ใส่เต็มคัก จ่งช่องอากาศไว้ให้มัน เพื่อมันมีแรงดันนะครับ กะถิ่มไว้กะประมาณอากาศร้อนๆ กะจัก 4-5 มื้อก็น่าสิกินได้แล้วนะครับ แต่ถ้าอากาศเย็นๆ แหน่ก็จักอาทิตย์กว่าๆ นะครับ นี่ บ่าวกึ่มก็สิเฮ็ดประมาณนี้นะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวกึ่ม ฝากกดเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ นี่ใส่ตลับไว้แล้ว เราก็ตั้งไว้นอกตู้เย็นนะครับซะก่อน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณครับ